สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเราจะพาไปที่สำนักอาจารย์เรืองนะครับ แล้วก็เราจะไปดูว่าความเป็นมาของศิวะสังกรนะครับ
ค่ะ
เป็นมายังไง
今天我们要去一个老师的家，就是阿姜勒这里，我们要问他是这个仙是怎样来的，我们去问了就知道了，好吧？好，拜拜。是吗？是吗？今天是我们阿加欧，我们来到阿加勒这里，我们要来说什么？说喜瓦桑光，他是一个印度的一个神，就是很高的一个神。今天我们要有时间一点点，就是来问阿加勒是到底是这个故事是怎样来的。
อาจารย์เรืองครับ อยากทราบประวัติขององค์ศิวะสังกรนี่ความเป็นมาเป็นไปยังไงครับ
คือจริงๆในคนไทยเนี่ยถ้าคนไทยที่เขาหรือในหมู่ที่เขานับถือทางฤาษีเทพหรือเป็นสายฤาษีหรือนักบวชเนี่ย ก็จะเป็น ปู่พรหมโลก นะเป็นปู่พรหมโลก หรือปู่นวโกฏพระฤาษีนวโกฏพระฤาษีก้าวหน้าหรือปู่พรหมโลกที่คนไทยเขาเห็นแต่ว่าศิลปะก็จะเป็นลายไทยเป็นลักษณะลายไทยแต่อันเนี้ยของดั้งเดิมเนี่ย ที่เห็นเนี่ยคือ พระศิวะ สังกรก็คือจะมีก้าวหน้า เป็น ปางมหาปางใหญ่ปางหนึ่งว่าเหล่าทวยเทพจะขนานนามเวลาในสวรรค์เนี่ยเขาจะบอกเขาจะอะไรเขาจะ อัญเชิญองค์พระศิวะมาให้มาตัดสินบางสิ่งให้แนะนำบางสิ่งหรือพิธีกรรมเทพบางอย่างเนี่ยก็จะมีแต่
หน้าตาทำไมจะต้องมีเก้าหน้าครับ
ก้าวหน้าก้าวอารมณ์ ก้าวหน้าก้าวแบบก้าวอิริยาบถ
ครับ
นะหรือว่าคนไทยก็ความเจริญก้าวหน้า
แล้วส่วนชื่อเนี่ยศิวะสังกรในความเป็นมาของชื่อ
ความเป็นมาก็เหล่าทวยเทพเขาขนานขึ้นมา
อืมครับ
อย่างองค์แม่มาสัตติมหาสัตติอย่างเงี้ยปรมาสัตติอย่างเงี้ยองค์ศิวะสังกรก็เหล่าทวยเทพ ท่านขึ้นมาว่าองค์ศิวะสังกร
อ๋อเหมือนกับเป็นผู้สร้างด้วย
ด้วยผู้สร้างด้วยก่อนที่จะอุบัติขึ้นจะทำจักรวาลจะทำอะไรขึ้นมาเนี่ยหรือจะทำพิธีกรรมต่างๆเนี่ยแม้กระทั่งจะทำน้ำอมฤตทำอะไรก็จะองค์นี้ขึ้นมาเป็นองค์ประธานองค์หนึ่งเหมือนกัน
แปลว่าตำแหน่งของท่านนี่ใหญ่สุดในบรรดาฤาษีทั้งหมดแล้วครับ
ในบรรดาฤาษีถ้าองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าสมเด็จสัมพุทธเจ้าโลกุตระแล้วเนี่ยก็คือถูกยกยอดแล้วก็คือ ก็คือ สูงแล้วอันนี้ในเรื่องของโลกิยะเนี่ยก็คือท่านนั่นแหละ นะถ้าในบทของพระหุงก็คือท้าวพกาพรหมมาแหละ แต่ครั้นี้ก็เป็นปางแบบปางอวตารปางเต็มเลยคือขึ้นเต็มเต็มเต็มสมบูรณ์เลยก็คือเป็นศิวะสังกร
มี
ปฐมองค์แรกองค์ประธานเลยองค์รวมเต็มเลย
ครับ
องค์รวมเต็มเลย one in nine all in one เลย รวมเลยก็คือ ใหญ่แล้วใหญ่สุดแล้วในบรรดาของเหล่าฤาษีทั้งหลาย
บนบานขออะไรกันครับ
ก็จะเกี่ยวสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าเรื่องร้ายๆเรื่องเหตุร้ายๆแต่ก็เรื่องทำงานเรื่องการดำเนินธุรกิจ ได้เหมือนกันใช่
แต่ละอักขระนี้มีความหมายยังไงบ้างครับอาจารย์
ความหมายเหรอ อย่างเนี้ยก็คือพระเจ้าห้าพระองค์พุทธศาสนาเนี่ยพระกุสันโธพระโคนาคมพระกัสสปะพระสมณโคดมศรีอริยเมตไตรนะองค์ไหนที่บำเพ็ญเพียรเรามหาเทพหรือเรา พระ เหล่าพระโพธิสัตว์หรือหน่อพุทธังกูลบำเพ็ญเพียรก็จะถูกยกย่องต่อไป อันนี้นะฉัตรเพชรอันนี้นะฉัตรเพชรอันนี้นะเสือบุญยฤทธิ์อิทธิฤทธิ์ไป นี่เป็นบทความอย่างเงี้ยพวกนี้ ของกำกับอันนี้หัวใจฤาษีพ่อแก่เนี่ยเป็นตราที่ประจำอันนี้นะสุริยะ นี่พุทธจักรอันนี้เฉลิมศรี อันนี้หัวใจพระไตรปิฎกเนี่ย พระอุปาลีพระอานนท์พระกัสสปะเนี่ยหัวใจพระไตรปิฎกอาจารย์โนมาออกแบบก็คือถูกต้องเลยก็คือสีฟ้าได้เป็นสีทะเลสีจักรวาล เนี่ยอย่างนี้เลยแต่ตอนที่คิดเนี่ยอาจารย์โอมคิดเนี่ยคิดได้ยังไงเนี่ยคิดเอาเป็นสีฟ้า
ต้องยกให้อาจารย์ชิงชิง
ใจในภาพที่เห็นเนี่ยมันก็เหมือนไม่ได้นัดกันนะเนาะ
ครับ
เป็นสีฟ้าจริงๆลูกแก้วเขาเป็น มรกตอย่างนี้แหละ ตามนั้นเลย ก็ เป็นสีทะเลสีจักรวาลสีท้องทะเล ออกแบบตามก็นึกไม่ถึงว่าออกแบบอาจารย์ทางอาจารย์โอออกแบบแบบ ตรงกับใจผมเลยนะเนี่ย ออกแบบเองอะไรเองเนี่ย ลงตัวมาก
ครับ
อันนี้ถ้าอยู่สรรพคุณก็คือจะช่วยในเรื่องของวาสนาทรัพย์มิตรญาติบริวารศัตรูคู่ครองโรคภัยการงานความสุขลาภยศหายนะและความล้มเหลว
อ๋อ
ครบ12อย่าง
ค่ะ
แต่คนเราต้นทุนนะมันไม่เท่ากันมันต้องดูที่ต้นทุนบุญบารมีไม่เท่ากันนะ วิทยาศาสตร์เชื่อถือได้ต้องทดลองไสยศาสตร์เชื่อถือได้ต้องศรัทธาแต่ไม่ใช่ว่า จะต้องสนองความอยากแบบงมงายอะไรอย่างนั้นไม่ได้ต้องทำด้วยความปรารถนาดีเรียกว่าศรัทธา ขึ้นชื่อว่าศรัทธาปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นทุกเมื่อแหละเป็นในเรื่องของบูชาอัตตาบุคคล ถ้าใช่นี่คือใช่เลยอย่างทุกอย่างก่อนหน้านั้นก็มีหลายคนแต่ครั้นี้เขาเลือกท่านเลือกเราเราเลือกท่าน อยู่ๆใครจะมาทำไม่ได้นี่ผมก็เลยให้ทางอาจารย์โอเนี่ยทำเพราะว่าเป็น ของทางอาจารย์โอเอง นะยกสิทธิ์ให้เลยเขียนได้เป็นของนั้นเพราะว่าลายสักที่ให้ไป นะก็ให้เกิดขึ้นกับตัวเลยเพราะทุกอย่างมันถูกขีดเส้นไว้แล้ว
เท่าที่ฟังแล้วนะคะ我要跟你们说，现在的话，อาจารย์เรือง他告诉这个画面的这个里面的内容，就是那些字啊，是那个他的那个画报上来的，不是说是你自己想画就画的意思，不是。อาจารย์เรือง他说是，他要梦到很多次，或许师傅或许老师下来给他说是你要画这样子，要写这样子，他才能说能写这个画报上来的意思。
ว่าไงอ่ะพูด
เมื่อกี้บอกว่าความเชื่อแต่ละคนคือมาอยู่ ในใจ
อืม
เนาะเรามาคุยกับอาจารย์
มา ฟังถึงประวัติ
ประวัติก็คือแบบว่าคร่าวๆคือศิวะสังกรคือแบบว่ามายังไงไม่ใช่ว่าจะเขียนขึ้นมาได้แบบง่ายๆเขียนขึ้นมาทีละนิดก็คือมันต้องมีแบบว่ามีประวัติ
มี
นะมีข้างในในฝันบ้างอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะกว่าจะปฏิปต่อ
จากนิมิต
ภาพนี้แล้วก็ยานนี้ได้คือมันใช้เวลาหลายปี
สุดท้ายนี้นะครับอยากได้พรจากอาจารย์เรืองนะครับให้กับ คนทางบ้านที่รับชมรายการด้วยนะครับปิดท้ายเลยนะครับ
สาธุนะโอมพรหมาสกละศิวพรมเตมะอิสีสกละขอบารมีองค์พ่อศิวะสังกรจงดลบันดาลกับท่านผู้ชมที่ได้ดูคลิปนี้ก็ขอให้เกิดประโยชน์ความสุขนะให้มีวาสนาทรัพย์มิตรญาติบริวารที่ดีศัตรูอย่ามาเบียดเบียนอย่ามาบีทาโรคภัยไข้เจ็บอุปสรรคทั้งหลายอย่ามาเบียดเบียนอย่ามาบีทาหน้าที่การงานสำเร็จประโยชน์มีโชคมีลาภมีชื่อเสียงโด่งดังนะแล้วก็ทำอะไรความล้มเหลวไม่มาบังเกิดขอให้องค์พ่อศิวะสังกรจงเป็นองค์ช่วยและเป็นองค์อุปถัมภกให้ทุกคนมีโชคชะตาสำเร็จประโยชน์ทุกประการสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ ไม่ยากจะรู้เลยว่าองค์เทพองค์หนึ่งเนี่ยคือมันจะมีแบบว่าหลายชื่อมาก
มันเหมือนกับว่าแล้วแต่คนเรียกด้วย
ไม่ใช่ปางเดียว คือมันมีหลายมาเป็นพันพันปางนะคะแต่ถ้าเกิดอยากจะรู้รายละเอียดมากกว่านี้ก็ต้องไปติดตามนะคะ
5 4 3 2 1โอมมนต์ขลังมาแล้วครับ
耶耶耶！5、4、3、2、1，你们谁想看欧盘来吧？
โอมมนต์ขลังโอมมนต์ขลังโอมมนต์ขลังมาดูรายการโอมมนต์ขลังด้วยกันนะคะ
来吧来吧来吧，我在等你呢。